กราบสบายดีและสวัสดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ามื้อนี้สาวเหมยบ้านป่าก็ได้เดินทางมาหาทางเอื้อยจอมเพิ่นเนาะ ก็คือทางสาวเหมยก็ได้มาเป็นเทื่อที่สองแล้ว เพราะว่าก็มีหลาย FC เนาะเพิ่นได้ทักทายเข้ามาว่าโอ้มาหาทางเอื้อยจอมเพิ่นแหน่ว่าซะอยากได้เฟซหลายๆเนาะทางสาวเหมยก็ได้มาให้แล้วมื้อนี้เนาะก็มาเป็นเทื่อที่สองก็ อ่ะจั่งใดก็เข้าไปโอ้ลมพูดคุยอ่ะเว้ากันกับทางเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าทางสาวเหมยนี่ก็หาก็มาฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นเวลาค่ำแล้วประมาณสามสี่โมงเนาะโดยจั่งใดก็เข้าไปอ่าถามเอื้อยพร้อมกันเลยเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดค่ะเปิดใจมานี้อ่ะมีอ่ะเพิ่นบอกมีผู้บ่าวมาโอ้มาลมหรือบ่เนาะโดยทางใดก็เข้าไปหาทางเอื้อยพร้อมกันเลยเนาะไป
โดย สบายดี
โดย
โดย อ่า เอ้ยเอ้ยหยังก็มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเอ้ยจอมเนาะ
แม่จอม โดย
อืมอยู่ดีมีแฮง
โดย อยู่ดีมีแรงเด้อ
อืม ผู้เจ้าผู้งามเนาะมาเห็นก็ได้
แม่นทางสาวเหมยเองก็ได้มา
อืม
อ่า เทื่อที่สองแล้วแม่น
เทื่อสองแล้วบ่อืมมากับน้องเมยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ
โดย ไปทางใดก็ไปนำกันคือเก่าเนาะ
แม่น
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ้ยมื้อนี้
โดย กินแล้ว
อืมทางเอ้ยเพิ่นอายุเท่าใดเนาะ
อายุสี่สิบสองปี
อืมยังงามเนาะ
แม่น เขาบอกเลยว่าสี่สิบยังแจ๋วขอ
เฮาบัด โอ้สี่สิบยังแจ๋วมีลูกจักคนเด้อ
แม่น
ลูกคนหนึ่ง
ใหญ่แล้วบ่
สิบปีแล้ว
อืมบ่ใหญ่ดอกสิบปีลูกน้องยังสิบเจ็ดพุ
อืม สบายเนาะ สิบปีนี้ข้อยก็ว่าใหญ่สำหรับข้อยนะ
เลย อืมแต่งงานช้าบ่
แม่นนะ
อืมแต่งงานจัก
สามสิบสามปี
โอ
อืมตอนนี้ก็สี่สิบสอง
้
โดย
อืมๆโดยโดย
ก็พอดีเนาะ
อืมอยู่กันสองคนกับลูกแม่นบ่
โดย
เออโถ่คือว่ากว้างขวางเนาะเรือนซานเพิ่นก็เลยเนาะ
ส่ำบ้านส่ำเมืองนี่แหละ
ที่เพิ่นหั้นนะแบบมักบรรยากาศเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อะไรนี่ก็มันอ่าสีหนาวๆแน่ ได้แล้วบ่ค่ะเปิดใจนะได้ครูแล้วบ่
แม่นแบบนี้ ยังใด ยังบ่พอ
ยัง <laughs> ยังบ่พออยู่
ยังบ่พอ
อู้ไปรีอยู่ไสเด้เนาะ
จั่งว่าแฮ่งยามหนาวนี่แฮ่งอยากได้คู่อยู่นี่
เป็นจั่ง
มันลมวอยๆ
อืม
หัวใจก็ค่อยเงี่ยง
แม่นความเนาะ
เออลมบ่อยๆเนาะ
แม่นใดอือ
อ้อ
เลย
เสียงเพลงบ้านนั้นบ้านนี้ก็ดังมาตึ้ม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 
งานแต่งได้สักหน่อยเนาะ
เนาะแม่นใด
อืม
ก็บ่ติทางเอื้อยเพิ่นเนาะ ยามหนาวก็
แม่นโสดมาจักปีแล้วนี่
สามสี่ปีละ
อืมก็โดนถือว่าโดนอยู่เด้เนาะแม่นๆ
ก็ถือว่าพอสมควรเนาะ ก็บ่ติเพิ่นแหล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาโดนเติบก็มื้อ คือปีนี้ก็หนาวก็อยากหาคนกอดเนาะ
ปีนี้มาก็ยังมิดชะม้อย
มิดจะมา
ปีกายก็มิดชะม้อย
เลย
โอ๊ย บ่แม่นลืมเปิดประตูบ่ ได้เข้า
ปิดหมด
เปิดซุมื้อนะ
ยาก
ล็อกไว้บ่จักเนาะ
ประตูก็ บ่เปิดซุมื้อ
แม่น
ค่ำมาแล้วปิด
โอ
ก็บ่มีไผมาเคาะป๊อกๆแป๊ก
้ เปิดเจ้าบัดบ่เปิดยามคืน
ๆ เปิดยามคืนก็เขาก็เซ็ตเราแหล้วเนาะ
เปิดยามเว็น
เปิดยามคืน
แม่น
อืมเออเนาะ
ก็บ่ติเนาะ โอ๊ย
เลย
โดย ๆ ๆ
เอื้อยได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดแหล้วขาดผู้นำพาเนาะ
โอ้ยันว่าเฮ็ดนำเอื้อยนำน้อง
บ่
อืมถ้าคันว่ามีครอบมีครัวก็มีผู้นำพานี่ก็เฮ็ดแม่นบ่
โดย
อืมโดยโดยอืมแต่ว่าหรือว่าเอื้อยค้าขายบ่มักค้าขายบ่
ได้เบิดทุกอย่าง
โอ
อื้ ม
คันมีทุนมีฮอนให้
แนวใดก็ได้
อืม
มันก็ปัญหาตัวเดียวก็
ได้เบิดเพิ่นว่าเนาะ
เนาะแม่นแม่นทุน
คือทุนรอนแหละเนาะ
โดย
ก็บ่ติ
ฮอนใด
ปัญหาตัวนี้
ค่ากำปั้นเป่าก็บ่ได้เดะ
แม่
แม่น
แม่น
น ๆ ๆ ๆ
ทุกมื้ออิหยังก็แพง
อันคันว่าอันนี้คือเอื้อยเพิ่นก็อยู่ในเมืองแหน่เนาะคันคือบ้านนอกเราก็ขุดจิดอกจิหล่อพู้นแหละเอ้ยบ่ได้หาทุนเดะ
อือ บ่ส่ำเอื้อยก็ไปขุดหน่อไม้เอื้อยก็ไปหา
ขุดอยู่บ่
หาขุดแมง้แคงข้อยก็ไปต่อย
โอ
เออ
โอ้คือ อยู่คือว่าผู้จบผู้งามยันว่าอั่นเพิ่นบ่หาบ่หยังเลยเฮ็ดอยู่เนาะ
หากินหาอยากอยู่ใดสาว
อื
อืม
มโดยๆแม่น
ซื้อหมูก็เราบ่มีเนาะ แม่นแพง
แม่น ๆ
เว้าง่ายๆซะเฮ็ดแนวใดก็งามคนงามเนาะ
บ่ติได้หมู่ไปขายก็เพื่อหาเพื่อสิได้เนาะ
แม่น
ห่อ
โดย
แม่น
สิบซาวพันแมงแคงก็น้อยน้อยหนึ่ง นับ
แม่น
แม่น
โตก็ได้
แล้วเอื้อยก็เลยต้องตัดสินใจไปหาเองเลย
หาเอง ยามเราหาได้
อืม
แม่นๆ ๆ
คันว่ามันกว้างมันไกลเราหาบ่ได้
โดยๆ
มันไกลลูกไกลเต้าเราก็ได้ซื้อเพิ่น
โดยคือเรา
แม่น
สิ่งที่เราอยากเนาะ
โดย
สิ่งใดเราบ่มีหั้นแหละเนาะก็ได้ซื้อเพิ่น
โดย โดย
สิ่งใดหาได้ก็หาไป อย่างคือหน่อไม้นี่ก็ในเรือนเพิ่นก็ปลูกอยู่เนาะหั้นบ่หลายเนาะ
โดยปลูก สามสี่กอนี่ก็ส่ำสิแกงกินได้
ก็พอได้แก้เนาะ แม่น
เออเก่งแทบซุมื้อบ่แล้วบ่
สองสามยอดก็กินก็บ่เบิดแหละ
พอแกง อืมหน่อไม้เลี้ยงน้องบ่
แม่น
โดย
อืม
บ่แม่นหน่อไม้เลี้ยงน้อง
อีกอย่าง
หน่อไม้เลี้ยงเอื้อย
โอ้เรียกเอื้อย มีแต่เอื้อยแกงเนาะน้องบ่ได้มาแกงแม่นบ่
แม่น
อ่าทางเพิ่นนี่อารมณ์ดีเนาะแต่เอื้อยเราซัมพ่อเพิ่นจั่งแบบ
แม่น สดใส
สดใส
แม่น
บ่เหี่ยว บางคนบ้านนอกเรานี่เนาะเอื้อยเขาเจ้าสิฮุบสิเหี่ยวเด้อเอื้อย
โอ๊ยสันญ้องนี่เนาะ
อันนี้คือ
ผู้เว้าคือกัน
อันนี้ก็เรื่องจริง
ผู้เว้าก็แฮ่งตึงเนาะ แฮ่งบ่ได้มี
ผู้เว้า
ตึงและน้องน้องก็เป็นน้องเนาะ30กว่าหนึ่ง
จักเส้น กว่าเท่าใด
33เอื้อย
เออก็ส่ำ
เจ้านี่แบบว่าโครงหน้าผิวพรรณเจ้านี่มันสิบ่เหี่ยวเด้อ
บ่เหี่ยวบ่
เพราะว่าเจ้าเต็มไปเบิด
โอ้โอ้อ้วนนั่นติมันเต็ม
เบ่ง
บ่หน้าตาเจ้า
บ่ คันว่าหมากกล้วยก็
อืม
คือลงง่าย
มันตึงคักหั้นนะเป็นตากัดตา
เออแม่น
อืมยองอีกแล้วน้องเมยเอ้ยบาดนี้เนาะ
กินน่ะ
ถูก
มื้อหน้าเราสิได้เอาหยังได้มาฝากเพิ่นนี่หน่อไม้บ่
แม่น ถูก ถูกเอื้อยเพิ่นญ้องกลับ เพราะว่า
จนสิเป็นลม
แม่น โอ๊ยเนาะ
โอ้ขอบใจหลายๆเนาะทางเพิ่นก็
บ่ว่าคนเรานี่
แม่นๆๆ
บางคนก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกันมันแล้วแต่โครงสร้างเรา รูปร่างเรา
อืม
ผิวพรรณ แล้วก็เนื้อหนังเรา
แม่นๆ
โดยโดย
แม่นๆ
บางคนสูงหลายก็โหะ
อื
แม่น
แม่นอายุน้อยก็คือเป็นอายุหลาย
ม
แม่น ๆ
โดย
โดย
หรือว่าเราเป็นคนบ่สูงเนาะ
แม่น เราคนตันแบบว่าเนื้อหนังเรามันสิแน่นแหน่จักหน่อย
แม่น โดยโดย
อีกอย่างกับเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนมักสวยมักงามด้วยเนาะ
ก็
ก็เลย
ญ้องอีกแล้ว
แม่น เราก็เลยเป็น บ่ บางคนเขาเจ้าบ่ได้ ส่วนหลายบ่มักแต่งเนาะ
โดย
บางคนก็แป้งอิหยังก็บ่ได้ทา ครีมหยังก็บ่ได้สนเนาะ
อือแม่น
ตื่นมาก็มุกมัวแต่กับเวียกไปซี้ เอื้อยเพิ่นก็
แม่น
เฮ็ดเวียก แต่ว่าเราก็ยังบ่ปะที่ว่าความสวยความงามตัวเองหั้นนะ เนาะ ก็บ่ติเพิ่น
บางมื้อก็จนเพลพู้นแหล้วจั่งได้ล้างหน้าเนาะเอื้อยเพราะว่าเรายากเดะ
แม่น บางมื้อก็บ่ล้างเลย อ้าว มันค่ำแล้วก็ท่าล้างบัดเดียว
อัน อืมน้องหั้นมีลูกน้อยเด้หาก็ได้สิบเดือน
อืม แต่ก่อนเอื้อยลงสวนนี่ มันได้เฮ็ดเวียกแล้วมันก็ได้เฮ็ดตลอดหั้นนะ
แม่นแม่น
โดย
แม่นคือช่วงนี้ผัดหญ้าหลายก็ยังชอกหาผู้มาตัดหญ้าให้อยู่
แม่น อืมอายุเท่าใดจั่งรับได้นี่บ่ย้านว่าเอื้อย
หกสิบห้าหกสิบห้าลงมาหา
หกสิบห้า
โดย
โอ้หกสิบห้า
หกสิบห้าลงมาหา
FC เราถือ FC เราสิมีสิทธิ์อยู่เดะล่ะเนาะ
สี่สิบ
มีสิทธิ์อยู่เนาะ
แม่นๆ
อืมแบบว่ามาเป็นแต่ถ้าเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้บ่เอ่ยหกสิบห้า
หกสิบห้าลงมาก็เพิ่นบ่เฮ็ดนาเพิ่นก็พาเราเฮ็ดอย่างอื่นแหละ
โอ้ค้าขายหน่อยเนาะอืมอันนั้นบ่
โดย
แม่นๆ
ลูกสาวบ่
โดย
อืมแม่ยิงซ้ำเนาะมีผู้เดียวก็ได้ <laughs> อืมพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละเฮามาหาเพิ่นในมื้อนี้ก็คือว่า เห็นเพิ่นแล้วก็แบบจั่งใดเนาะมีความสุขหั้นนะเห็นนะเอ้ย
แม่น แม่น
ร่าเริงเนาะ
แม่น ทางเราก็มากันเนาะ
โดยของแนวบ่มีแนวมาต้อนมาฝากเอื้อยเพิ่นเนาะมีแต่ว่าอ่า
บ่เป็นหยัง
เอา FC มาฝากเอื้อยเพิ่น
แม่น
อืมโดยทางเอื้อยก็ยังบ่มีผู้รักว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า FC ท่านใดสนใจทางเอื้อยมีเฟซมี LINE บ่ซะ
มี LINE อยู่
โอ
โด้ย
มี LINE อยู่เนาะพร้อมสิแจกอยู่บ่
โดย
เอาไปเอามาซะเอื้อย
แบบนี้บ่ได้
เออ
เนาะ โอ๊ย
เอื้อยเรานี่ก็ถือว่าอารมณ์ดี
แม่น แต่เราก็
แจกเฟซเลยบ่มี LINE อ้าวบ่แม่น
จะมี LINE
มีแต่ LINE บ่มีเฟซ
มีคือกันแม่นบ่มีก็แต่
โอ้อายุมาเบิ่งโลดได้อืม
โดย ๆๆ
สแกนเลยเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
แม่นๆ
โดยโดยอืมเนาะพี่น้องเอ้ยสแกนเข้าได้เลย
แม่น สบาย ว่า
อันสแกนแนวนี้ก็มีชื่อแล้วว่า
เนาะ มีชื่อจั่งใดน้อ
เอาชื่อเอื้อย
โอ้ ก็มี เพราะเราสสแกนขึ้นมาก็เด้ง
มีมันจะเด้งขึ้น
อ๋อมันก็เด้งขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นของแม่นของ
โดย
ของเอื้อยเลย
อันนี้ทางทางทางผู้ขอ LINE ก็บ่บ่บ่เป็นปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ทางเพิ่นก็ โอ๊ย แชตมาทาง อ่า สาวเหมยว่าขอ LINE เอื้อยเพิ่นแหน่ว่าซั้น
แม่น
อ่า ทางสาวเหมยก็ เพราะว่าทางเพิ่นก็บ่ได้ตอบมาทาง อ่า Messenger เนาะ เราก็บ่สามารถสิให้เพิ่นได้
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็มีแต่แชตมาทาง
อืม
อ่า ความคิดเห็นซื่อซื่อ
โอ
เราก็เล้ยสามเราก็
เม้นมาก็เลยส่งให้บ่ได้
แม่นเม้นมา แม่น
อืม
ถ้าเพิ่นอยากได้เพิ่นก็ต้อง อ่า แชตมาส่วนตัว
แชตมาหาทางน้องเหมยเนาะ
แม่นแม่น
โดย เป็นจั่งใดน้องมาก็ดีใจบ่
ดีใจเดะ
อืมทางทางบ่ได้เคยเห็นกันจักเทื่อเนาะเราเนาะ
ดีใจ
อืม
ก็ได้เว้าได้โอ้ลมกันเนาะถามเรื่องราวข่าว
ได้โอ้ลมก็เป็นพี่เป็นน้อง
โดย
คราวเนาะ
กันเนาะ
โดยแม่นแหละ
แม่น
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวหรือว่ามาพี่กินปลาเมื่อพุ่นกินข้าวก็ได้เด้อ
มาพู้นกินซี้นได้วัดบุญ
โอ้กินซี้นเพิ่นว่าอื้อได้ได้
ก็
เมือง
เอื้อย
ส่งเป็น
พู้นเนาะลมเนาะ วัดบุญเนาะสาวลมเนาะ
เมื่อเมื่อเด้อ
แม่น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 ความเอื้อย
ได้ได้
เรารู้จักแต่บ้านโคกแล้วบุญม่วนเขาว่า ข้อย ข้อยได้ยินแต่ชื่อว่าบ้านโคก
แม่น เออ
อา บ่ได้ข้อยมัก มักต้นคอน
บ่ได้บ่ได้มีหมากกุ้ง
เออต้นคอน
ข้อยมัก มักดึงเชือกน่ะ
แม่น แม่น ในบ้าน
ข้อยเฝ้าเบิดคืน
โอ้หมากกุ้ง
แฮ่งหลาย
ก็ได้
ไก่นะโอ้เจ้าเอื้อยเพิ่นมักเพิ่นว่า
ให้ข้อยดึงผู้เดียวก็ได้
ก็บ่
โอ้
มันม่วนเนาะเนาะก็บ่ติ
ม่วนมันแบบ มันแบบสร้างสรรค์เนาะบ่แม่นเรา
แม่นแม่น
แม่น
สิว่าเล่นหลายดอก
แม่นแม่น เรา
แม่น
พอม่วนสนุกสนานเนาะเว้ยเนาะ
ก็บ่ได้ซีเรียส พอม่วน แก้เครียดว่าซั้นซะ
ข้อยได้ข่าวว่าบุญบ้านเจ้าม่วนซั้นดอก
โดยแม่นๆ
อือ ข้อยบ่เคยไปจักเทื่อ
พอดีแล้วมี LINE เอื้อยเพิ่นแล้วเนาะมีแต่
แม่นเรา
โดย
โทรมาบอกโลด
จะได้มาบุญ โอ๊ย ไปมาหลิ้นบุญบ้านน้องเด้อว่าซั้นเนาะ
โดยเข้าเข้าไปแล้วก็แถวรู้จักเดินแปลนบ่
หึ
เดินแปลนหรือว่าเอื้อยบ่เคยไปบ้าน
เดือนแปด
บ่เคยไป
โคกโอ้บ่รู้ซะ
โอ้ เพิ่นยังบ่รู้ เพิ่นบ่เคยไปจักเทื่อ
อย่างแท้หม้อง โรงสีหั้นข้อยเข้าไปซื้อรำ
โอ้
แหน่เจ้าก็กลายเรือนน้องแล้วว่า
บ่
แม่นเรือนเอื้อย
แม่นทางโค้งเด้อ
อ๋อ
บ่
เดินกว้างๆเดินแปลนนั่นเด้
ไปฮอดข้อยก็สิถามหาเดินแปนั่น ยูทูบเบอร์อยู่ไสสาวเรือนสาว อั่น
สาวบุญตาว่าซี้
เรือนสาวบุญตาเรือนน้องเมยใกล้ๆ
โดย
แม่นถามหาเพิ่นโลด
กันนั่นแหละเด้อ โดยอ้าวสิไปก็โทรบอกก่อนเนาะ
อือ
โดย
แม่น เราสิได้เตรียมเนาะแนวอยู่แนวกินหยัง
แม่นสิสิได้เอาว่าซ้ำมาหุงถ่ามาหุงมาหุงมีกินอยู่บ่
แม่ น
มีอยู่ได้สาว
โอ้แม่นเรือนน้องก็หลายช่วงนี้นะ
พอได้กินอยู่
กินก็จนบ่ทันบักหุ่งสุกเพิ่นน่ะกะ
มาหุงชุบช่วงนี้นะ
อืม แซ่บนะ
แม่น
แม่น
ข้อยก็ปลูกมาหาก็ได้กินหน่วยหนึ่ง
โอ้ อันนี้น่ะหลายหน่วยได้เนาะน้องเมย
แม่นแม่น
แบบบอกยังไงช่วงมันห่วงนะเอ้ย
แม่น ๆ
อืม
ก็ถือว่าสมควรตั่วเนาะ
โดยโดย เอาก็เว้านำเอื้อยเพิ่นจักนาทีแล้วเอ้ย
เก้า
เก้านาทีเออถือคือว่าเหิงเนาะ
เออก็แม่นแม่น แม่น เว้ากัน
โดยโดยอ่าคู่สร้างคู่สาว่าทางเอื้อยเพิ่นเฮาก็
โดยบ่ได้หาคู่คุยใด
อยากให้เอื้อยเพิ่นนี่
หาคู่สร้างคู่สา
แม่นแม่น
ผู้พาเฮ็ดพาสร้าง
แม่นสิว่าคุยไปเรื่อยๆมันบ่แม่นเนาะเอื้อยเนาะ
โดย บางคนว่าท่าข้อยเด้อปีหน้าว่าซั้น เออ ข้อยท่าเจ้าอยู่
อ๋อท่าบ่เพิ่นบอก
คือสิให้ท่าโดนแท้เนาะ เป็นปีพู้น
เอื้อยคือบ่เอื้อยสิท่าอยู่บ่เขาเจ้าให้ท่ากะ
เอ้า เพิ่นว่าสิท่าเนาะ
โอ้สิท่า
โอ๊ย น้องก็ฟังยากกินี่โอ๊ยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คือคืออันเอื้อยเพิ่นเว้าตลก
เอื้อยก็ตอบว่าสิท่า
ๆแม่เออ เนาะ แม่นความ
เอ้ย
ถ้าเอื้อยได้คู่
โอ
แม่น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 
้ถ้าได้คู่แล้วสิท่าอยู่
โดยสิท่าอยู่
เนาะสิท่าอยู่ แม่นแม่น โอ้
โดยเออทางเอื้อยเรานี่คือเป็นคนอารมณ์ดีหั้นแหละเนาะ
แม่น
เว้าหยอกเว้านัวหัวนวล
บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะซะเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
แม่น
บ่ได้ผัวก็บ่ได้ลูก
แม่น
อืมหั้นเด้
มีหลายแบบอยู่เดะซะ
มีหลายแบบพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าอันนี้ก็คือคลิปนี้ก็เฮาก็สร้างสรรค์แหน่เอื้อยเพิ่น
แม่น ถ้าเว้าไปมันก็สิเฮ็ดหยังก็ซีเรียส มันก็ คนเพิ่นเบิ่งก็สิ
แม่นเอื้อยเพิ่นนี่อารมณ์ดีเด้
แม่นแม่นแม่น เนาะ
อันนี้มาบ่ทันได้มื้อนี้กินข้าวกับหยังก็
ขั่วจิหล่อ
โอ
โอ้คันเรามีหน่อไม้จวดลงเนาะ
้ แม่น
แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บแล้วว่าจิโร่น่ะ
แซ่บเด้อ แต่ แต่ยามนี้คั่วแต่เพิ่นได้แซ่บ
โอ
เพราะเพิ่นไข้นะ
้ไข่ได้ได้เอื้อย
แม่นเพิ่นไข่เพิ่น อั่น โตเพิ่นแก่แล้วเราทอดกรอบแล้วแซ่บ
แม่นแม่นยำ
อืมเว้าน้ำลายไหลอีกแล้วบัดนี้ สั่งน้องก็สั่ง50,000
อืม
50,000ก็ได้เลยจักโต150เนาะ
แม่น
150โต
50,000ได้150โตบ่
แม่น
สั่งมาให้ข้อยหน่อยกว่า
มื้อใดเดะสิได้มาบัดมัน
อยู่บ้านเราคือแพงแท้
สามโตพันเด้
ร้อยหนึ่งห้าสิบอยู่บ้านข้อย
ก็แม่นแหละเขาขายอันว่าแม่นบ่เราว่าผิดบ่
ก็ถูกเด้
สามโตพันเด้
ก็ถูกแหละ
ก็ถูกก็
สามร้อยโตต่อแสนเนาะ
แม่น
ถูกแล้ว
ถูก ถูกแล้ว
บ้านนอกเด้เขาเจ้ามาขายต่อเขาเจ้าก็สิเอากำไรตัวหนึ่งน่ะว่า
อืม
แม่น
แม่นแหละเอื้อย
แพงอยู่เดะแพง
สองตัวห้าสองตัวพันของเอื้อย
โดยคันสิได้มามื้อหน้าเด้อ
แม่น
โดย โดย
เอาซะ50ก็ปานใดเนาะ
โดย
150ตัวซ้ำเพิ่นสิใส่ขี้มัน
ส่ำสิกินเนาะ เนาะ ป๊า 200เอาก็ใส่ไวเดะ
โอ้
ได้ของมักเนาะ
น้อย เอาใส่อัน
เฮ็ดครัว
อืม
แข็งไว้
โดยๆ
แม่น ๆ ๆ
เราคั่วพอแต่ส่ำนั้น
นั่นแหละพอพอสั่งไว้อยู่เพราะว่าไอ้บ่ได้มันบ่มีกินเนาะ
โดยแม่นแหละ
แม่นแม่น
จักหน่อยมันเป่ามันบ่แซ่บ
แม่นแต่ว่าถ้าภาษากรุงเทพเพิ่นสิเอิ้นแมงแมงจีโป่งบ่
แม่นแม่นความ
จิโปม โดย
แม่น
อือ
อืม
ทางน้องก็บ่รู้เนาะ
บ่ อืมเอื้อยเคยไปไทยอยู่บ่
เคยอยู่ใด
โอ
มื้อนี้ก็ไป
้ มื้อนี้นะ
โดย
ไปหยังอะน่ะ
อ้าว สมุกดาหารนี่ก็ไทยเดะเนาะ
โอ้แม่น คือว่าไปไทยมาไวแท้จิดอก
ไวขนาดเนาะ
เออไปเวียกบ่
โดย ไปเวียก
เออ
อือ
ไปไทยแบบจักว่าคูเดือนไปจักสะ
ก็บ่ได้คุเดือน
ไปแต่มื้อนี้
จวดเจียดเลยนะ ไปนะ แบบว่าจวดเจียดเลยนะ
อืม ไปตีกลับได้เนาะ
แม่น
โดย
อืม กรุงเทพก็ไทยอ้าวกรุงเทพก็ไทย
มุก มุกดาหาร
จัก
มุกดาหารก็ไทย
ก็ไทยใด
จักเว้า
แม่น
โดย
เอ้อ บุญตาก็เว้า
สรุปแล้ว
ไป
ง่ายฟัง
เอื้อยว่าถูกเดะเนาะ
แม่น
แม่นถูกๆข้ามสะพานปึ๊บครึ่งกลางก็แม่นโลดเอ้ยครึ่งกลางเพิ่นแบ่งกันเด้เนาะ
อืม อืม แม่นไทยโลด โดย โดย
แม่น
อ้าวเจ้าเห็นแล้วว่าไปเพิ่นก็สิ อ่าสิเลี้ยวไปข้างนี้ก็แม่นว่าเปลี่ยนเลนโลดเนาะ
แม่นแหละ
แม่นอืมดีๆพี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นก็ได้ไปไทยอยู่ แต่ว่ากรุงเทพบ่เคยได้ไปบ่
กรุงเทพก็ได้ไปอยู่ใด
อืมแต่กี้พู้นแหล้วเนาะ
โดย
อืมหลายปีแล้วบ่เอ่ย
ก็สองสามเดือนขึ้นหลังก็ได้ไป
อื
อ๋อเราก็เผื่อไปหาเที่ยวเนาะ
ม ไปหมาดๆได้นี่เนาะ2-3เดือน
เพราะว่าเป็นหยังจั่งไป ไปหาเงินมาให้ลูกเข้าโรงเรียน
โอ้
อืม
เอาได้ไวแท้อะน่ะ ได้เท่าใดอะน่ะ
ไปได้เดือนหนึ่งก็มาแล้ว
ได้ไปหาเงินเนาะ
เออไปหาเนาะ
ไปหาเงิน
ไปหาเงิน
ได้
ไปเฮ็ดงานบ้านกิน
เจ้าฟังแล้วไปหาเงิน
ข้าวกิน อั่น อยู่นำเพิ่น พักนำเพิ่น กินนำเพิ่นเนาะ
โอ
เดือนหนึ่ง
แม่นๆๆ
้
ก็หมื่นปลายแหละ เราก็มา
เป็นแม่บ้านบ่
โดย
อื
โอ้
ม
ก็ถือว่าไวเติบเดะล่ะ
โดยโดย
เพราะว่าอีกอย่างเราก็
ได้หมื่นปลายแล้วก็คือเก็บเต็มๆ
แม่น เก็บมาซื้อเครื่องเข้าโรงเรียนให้ลูก
อืม อืมหมื่นปลายก็พอได้อยู่เนาะ
แม่นๆ
แม่นอยู่
สมมุติว่าเราไปสามเดือนนี่ก็
อืม
เราก็ตั้งหลักมันก็เหลืออยู่นะ เพราะเราเก็บ
สี่หมื่นกว่าบาทในการสามเดือนเนาะ
แม่น แม่น
อยู่เดือนเดียวก็พอ เพราะว่ามันบ่มีผู้เบิ่งลูก
อืมด้วยความจำเป็น
แม่น
ถ้าว่าเป็นไปได้
ส่ำนั้นส่ำนั้นก็เจียดเวลาไปอยู่ว่าซั้นซะ
โดย
โดย ๆ ๆ
ถ้าสมมุติว่าเรา บ่มี อ่าบ่มีภาระทางนี้เนาะ
โดย
ก็สิได้เงินหลายอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อืม
อันนี้คิดนำเรือนคิดนำลูก
แม่นๆบ่มีไผ
คน คนผู้เดียวเนาะซะเนาะ
แม่น
อยู่บ่เอ่ยน้องก็
บ่พอดีน้องมานอนให้ก็เดือนหนึ่ง
เรือนไผเรือนมัน
มื้อเอื้อยมาแต่กรุงเทพปึ๊บ ตอนเช้ายามมื้อแลงน้องก็เมือเวียง หาครอบครัวเพิ่น
อืม เพิ่นน่ะได
แม่น
อืม ก็คือว่าไผก็ครอบครัวไผครอบครัวเลาเนาะ
มันยาก แม่นแหละ
โดยๆบัดนี้บ่ต้องไปไสแล้วทางเอื้อยเพิ่นเปิดใจแล้วก็จะมีแต่ FC มาหาไปจักต่อไปเนาะ
ยังบ่เห็นได้ให้มาดีกว่า บ่ส่งเรื่องมาเลย
มาหาเอื้อยเพิ่นได้เด้อพี่น้องเนาะอยู่อยู่ไสก็เอื้อยเซโนเนาะ
โดย เซโน
อยู่เซโนพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็บ่ไกลบ้านพักดอก
แม่น
อ่ามาโอ้มาลมนำเอื้อยเพิ่น
แล้วก็เมือนอน
ก็ไปนอนบ้านพักเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
แม่น
อืม FC สนใจก็ทักเข้ามา LINE ของเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
ก็ขอให้เอื้อยสมหวังเด้อซะเด้อทางเราก็
โดย
พร้อมเป็นสะพานรักให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นสมหวังว่าซั้นซะ กับ
เด้
โดย
การหาคู่หาครองเนาะ
อเด้อ
กับคนสร้าง
อ่าบ่แม่นบ่แม่นเพื่อนคุยเดะบ่แม่นหยังเอ่ย
แม่
บ่เอาได้เพิ่นคุย เอาคู่สร้าง
คู่สร้าง
แม่น
คู่แท้
เอื้อยเพิ่นว่าเนาะรักแท้
แม่นแม่นแม่น
โดย
รักจริงหวังแต่ง
บ่ได้เปิดใจหาคนคุย
แม่น
เปิดใจหาคนรัก
โดย
อืม
แล้วก็สร้างสานำกัน
สร้างสานำกันเนาะ
โดย
คือว่าสร้างสานี่สมมุติว่าเอื้อยนี่มีมีลูกมีเต้าได้อยู่แล้วเนาะส่ำนี้ก็ถ้าสร้างครอบสร้างครัวแล้วนะ
เอื้อยก็บ่รู้ใด
โอ
เราก็ยังบ่รู้เนาะเรา
้อันยังบ่สุดเนาะคนเราปกติ
โดย
เราก็ต้องเบิ่งเบิ่งไปก่อนเนาะ
แล้วนะ
โดย เราก็ต้องเบิ่งไปก่อนโดย
ว่าเราสิแม่นเราสิสามารถว่ามีลูกได้หรือบ่
แม่น
ถ้าว่าเราอายุมากหลายไปกว่าเราก็ย้านแบบเราเกิดมันก็มีความเสี่ยงเนาะ
โดย โดยแม่นแหละ
กับแม่เราก็
แม่น
แม่น
จั่งว่า
หากเกิด
โดย
จั่งว่ากันนะ
มาลูกพิการน่ะเดะสะเฮ็ดแนวใด
แม่น
แม่แก่ว่าติ
เนาะเราก็ยังว่า
เออ
เว้าพื้นเว้าพื้นว่าเขาเจ้า
มันมีใดมีสิทธิ์ใด
เขาเจ้าอ่า35ก็ยังเป็นห่วงแหล้วเนาะ
แม่นแม่น
โดยแม่นแหละ
แม่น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 
แม่นอยู่
ทุกมื้อนี้เฮ็ดหยังเราก็ต้องเสี่ยงเนาะ
โดย แม่น
แม่น
โดย
ๆ
จั่งใด
เราต้องการอยู่การกินเนาะแบบแนวใดแหละมันก็ยากแน่แต่ว่า
แม่นแม่นแม่น
จ้า
ทางจะดีก็ขอแต่รักแต่แพงเนาะเอื้อย
โดย
แม่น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 
บ่มีปัญหาเนาะเรื่องลูกเต้าก็ได้
แม่นแหละ บ่แม่นปัญหานะอันนั้น
ลูกเอื้อยก็คือลูกเพิ่นรักลูกก็ต้องรัก
นำกันแหละเนาะ
โดย ลูกเพิ่นก็คือลูกเรา
แม่ รักแม่ก็ต้องรักลูก
แม่ แม่น
แม่น
อืมถ้าที่เพิ่นมีเพิ่นมีลูกก็เราก็รักลูกเพิ่นนำเนาะ
แม่นแหละ
อืมเอื้อยรับได้บ่ว่าประเทศใดก็ได้แม่นบ่
ประเทศใดก็ได้
แต่ขอแต่เว้า
อืมคนลาวเราก็แฮ่งดีเดะเนาะมันหรือแนวใด
ลาวหรือไทยได้เบิด
อืมถ้าสิว่าเพิ่นดีพี่ดี
ขอแต่ว่าสื่อสารกันง่ายนะ
โดย
ก็บ่ว่าเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
แม่น
เรา
ดีทุกคน อยู่ที่ว่าไผสิปฏิบัติ
แม่น แม่น
แม่นแม่นแม่น
แนวใดเนาะ
โดย อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทางอ้ายเพิ่นหรือว่ากับเอื้อยเพิ่น
โดย โดย
เว้าถูกใจกันเนาะ
แม่น แม่น
อ้าวโอเคซะเนาะทางเราก็โอ้ลมนำเอื้อยเพิ่นโดนแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
โดย
โดย
ทางเราก็สิได้ขอตัวเมือเด้อซะเด้อ
โดย
ให้ให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงเนาะให้พบอ่าเนื้อคู่ที่ดีเด้อ
แม่น
โดย
มื้อหน้าสิมาเยี่ยม
ใหม่เนาะ
ใหม่เด้อ
โดย
อ่ะสำบายดีเอื้อย
โดย
สบายดี
โดย สบายดี ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวเหมยก็ได้เข้าไปถามเรื่องราวข่าวคราวของทางเอื้อยจอมเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือทางเพิ่นก็ยังเปิดใจคือเก่า เพิ่นก็ยังหาคนที่ว่าโอ้ลมเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็หาคนที่จริงใจหั้นแหละ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหาคนคุย เพิ่นก็หาคนที่ว่าพาสร้างพาสาเนาะ ถ้าว่าโอ๊ยลมไปแบบว่า เออบ่รักบ่มักเพิ่นก็ก็บ่ลมเนาะ เพราะว่าเราก็อยากหาคนที่ว่าจริงจัง เพิ่นว่าอีกอย่างเราก็อายุแก่แล้วหลายแล้ว อายุหลายหั้นนะเนาะ ก็ก็ขออ่าฝาก FC ทางสาวเหมยเนาะ ถ้ามีท่านใดที่ว่ามักรักทางเอื้อยจอมเพิ่นก็สามารถแชตมาหาทางสาวเหมยได้เนาะ แบบอ่าบางคนเนาะ FC ทางสาวเหมยเนาะ เพิ่นทักอ่าเพิ่นบ่ได้ทักเนาะ เพราะว่าเพิ่นเม้นเข้ามาว่าโอ้อยากได้เฟซ LINE ทางสาวจอมเพิ่น อ่าถ้าอยากได้เนาะก็แชตมาหาทางสาวเหมย เพราะว่าสาวเหมยนี่สิได้เอาเฟซเอา LINE ให้ ถ้ามาตอบความคิดเห็นนี่สาวเหมยก็บ่รู้ว่าสิเอาเฟซเอา LINE เอื้อยเพิ่นให้ทางใดเนาะ อ่าถ้าว่าท่านใดอยากได้ก็สามารถทักแชตเข้ามาหาทางสาวเหมยมาได้เนาะ โดยตรงเลยสาวเหมยก็พร้อมเป็นสะพานรักให้ทาง FC สาวเหมยเนาะ อ่ามาฮอดนี้สาวเหมยก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC สาวเหมยเบิดเบิดอ่าทุกๆท่านเนาะ ที่ว่ากดไลก์กดแชร์และบ่ข้ามโฆษณาสาวเหมย และเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเหมยมาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดี.